เอาว่าไง
กราบขอโอกาสองค์หลวงตากราบขอโอกาสท่านท่านแม่ชีและญาติโยมทุกท่านค่ะ
อืมอืม
หนูขอโอกาสส่งการบ้าน
เออเออเออ
ด้วยนะเจ้าค่ะเพราะว่าไม่ได้ส่งองค์หลวงตาตั้งนานแล้ว
เออเออ เออเออ
ตอนที่เอ่อขอลาองค์หลวงตากลับบ้านแล้วองค์หลวงตาบอกว่ากลับบ้านไปสองอาทิตย์เดี๋ยวก็รู้เองอะเจ้าค่ะ
เออแล้วเป็นไงบ้างอะ
และหนูก็กลับบอกว่า หนูขอ เอ่อถือคำนี้เป็นคำอวยพรจากองค์หลวงตาที่ว่ากลับไปบ้านเดี๋ยวก็รู้เอง
อืมอืมอืมแล้วเป็นไงบ้าง
ก็เป็นคำอวยพรจริงๆเจ้าค่ะพอไปอยู่บ้านเนี่ยหนูก็ไม่รู้ว่า มันมันทำไมมันเป็นแบบนี้หมายความว่า ปกติอยู่บ้านก็ไม่ไม่ได้มีอะไรวุ่นวายอยู่แล้วอย่างนี้เจ้าค่ะแต่มันจะมีธรรมมาสอนทุกวัน ยาวบ้างสั้นบ้างเป็นเรื่องเรื่อง
อืม
การสอนของธรรมนั้นเนี่ยมันจะสอนจนกว่าจะลงแก่ใจ
อืมอืม
แต่ที่หนูจำได้เรื่องแรกคือเรื่องกรรม
อืมอืม
คือ มันก็จะสอนทุกอย่างเป็นเองหมายความว่ามันจะสอนจนใจน่ะเคลียร์ในสิ่งที่ค้างคาไม่ชัดเจน
อืม
ธรรมเขาจะเคลียร์เคลียร์เคลียร์จนท้ายสุดให้รู้ว่า เมื่อมีเหตุย่อมมีผล
อืมอืม
สิ่งนี้ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา แต่สรุปท้ายสุดคือว่า กรรมชั่วแม้เพียงนิดเดียวอย่ากระทำเสียเลยจะดีกว่าเจ้าค่ะ
อืม
แล้วมันก็มีวันถัดไปมันจะมีแบบนี้วันถัดไปก็เรื่องของสมมุติ
อืม
มันเป็นเรื่องเรื่องอย่างนี้เจ้าค่ะที่ขึ้นมา แต่เรื่องของสมมุติน่ะก็คือเพื่อให้รู้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสมมุติเอาไว้ใช้ไม่ได้เอาไว้ยึดเจ้าค่ะแล้วมันไม่ใช่สิ่งที่มีอยู่จริง มันจะมีเรื่องแบบนี้ระหว่างจิตแท้ๆจิตปรุงแต่งความต่างทำไมของพ่อแม่ครูอาจารย์ดับ บางทีก็ขึ้นมาเป็นนิมิตบางทีก็เป็นความรู้ขึ้นมาผุดขึ้นมาที่ใจ มันก็จะเป็นอย่างนี้เรียงเรียงไปแทบจะทุกวันเลยเจ้าค่ะแล้วก็มีวันหนึ่งน่ะที่จำได้คือสอนเรื่องโลกธรรมแปด แต่มันจบลงที่ว่า เป็นของทิ้งของพระอริยเจ้าใจก็ลงเจ้าค่ะ แล้วก่อนที่จะกลับมาเนี่ยที่จำได้เพราะว่า มันขึ้นมาว่าอยู่ๆขณะนั้นน่ะใจมันอยู่ๆมันมีกระแสเมตตาเจ้าค่ะ แล้วมันก็ขึ้นมาว่า ไม่มีเมตตา แล้วมันก็ความรู้สึกขึ้นมาเหมือนเป็นกระจก อุเบกขารับรู้ด้วยความเป็นกลางแล้วอยู่ๆมันก็เหมือนมีอันนึงที่ถามว่า มันยังไง แล้วมันก็ขึ้นมาแค่ว่าสั้นๆแต่มันเข้าใจ ใจธรรมชาติไม่ใช่ใจเรา ถ้าใจเราจะมีสองฝั่งแต่ถ้าใจธรรมชาติมันจะเป็นเช่นนั้นเอง ไม่มีประเด็นกับเงาเจ้าค่ะ จนกระทั่งกลับมานี่ กลับมานี่ที่ขึ้นมาล่าสุดที่มาสอนเป็นเรื่องๆเนี่ยอยู่ๆก็ขึ้นมาวันนั้นว่า ศรัทธาในรู้ รู้แท้ๆไม่ได้รู้อะไร เพราะไม่มีอะไรให้รู้ แล้วมันก็ทำไมอ่ะ เพราะไม่ได้ปรุงแต่งเจ้าค่ะ และคำทันทีที่ขึ้นมาว่าเพราะไม่ได้ปรุงแต่งข้างในมันเหมือนมันเข้าใจหมดท้ายสุดจิตปรุงแต่งทุกอย่างขึ้นมาเลยมีเรื่องให้รู้ให้เห็น แล้วมันก็ ทำให้รู้ว่า อ๋อ มันมันไม่ไม่ได้มี มันไม่ได้มี แต่เมื่อยังไม่ตายเนี่ย มันจะยังมีสมมุติอยู่แต่มันก็จะรู้ว่าสิ่งที่มีให้รู้ให้เห็นให้รู้ว่าไอ้นี่เป็นไอ้นั่นไอ้นั่นเป็นไอ้นี่ล้วนเป็นสังขาร รู้แท้ๆไม่ได้รู้อะไร เพราะไม่มีอะไรให้รู้เพราะไม่ได้ปรุงแต่งเจ้าค่ะ มีส่งการบ้านเท่านี้แล้วก็ขอคำแนะนำเจ้าค่ะ
เดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวธรรมเขาก็จะปรากฏสอนอย่างนี้แหละ จนถึงที่สุดไปแล้วมันก็จะไม่มีแล้วไม่มีธรรมปรากฏอีก เดี๋ยวธรรมก็จะปรากฏสอนอย่างเงี้ยธรรมก็คือพุทธะพุทธะก็คือธรรม คือธรรมชาติ ที่เป็นพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะ พุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีพุทธเมตตาธรรมเมตตาสังฆเมตตาพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณที่อยู่ในธรรมชาติของพุทธะเดียวกัน เดี๋ยวก็ค่อยสอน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 ไปจนกระทั่งเธอ สิ้นสุดการสอน พร้อมกับสิ้นสุดการยึด ตอนนี้มันยังไม่ได้สิ้นสุดจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ธรรมก็ยังไม่ไม่สิ้นสุดการสอนเดี๋ยวจะมีธรรมสิ้นสุดการที่จะสอนเอง ธรรมที่ นั่นแหละ พุทธะหรือธรรมะหรือสังฆะกันเดียวกัน คือธรรมที่ไปรวมอยู่ในธรรมที่ไม่เกิดไม่ตาย พุทธธรรมะสังฆะไม่ได้หายสับสูญ นั่นอยู่นี่ธรรมที่ไม่เกิดไม่ตายอยู่ในใจเราด้วย เมื่อใจเรามีพุทธธรรมะสังฆะ มีพระนิพพาน มีธรรมมีอริยมรรคอริยผลก็จะค่อยๆช่วยชี้แนะ จนที่สุดแห่งธรรม แต่มันยังมันยังเหมือนกับ มีมีอยู่ มันมีความนอนเนื่องให้เห็นได้ได้เห็นอยู่ ว่ามันมีความนอนเนื่องอยู่ เดี๋ยวธรรมนั้นก็จะค่อยๆสอนจนกว่าทั้งสิ้นความนอนเนื่อง มันมีความนอนเนื่องอยู่
เจ้าค่ะ
เออ
ที่หนูสังเกตเห็นได้คือธรรมเขาจะสอนจนมันลงแก่ใจ
เออใช่เดี๋ยวมันก็
มันยาวสั้นไม่เท่ากันอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
เพราะว่าก่อนที่จะมาลาเรากลับบ้านเราก็ยังบอกแล้วว่า เดี๋ยวเจ้าก็จะรู้เอง
ใช่เจ้าค่ะ
เราก็ไม่ได้สอนอะไรแต่เจ้ากลับบ้านแล้วเจ้าก็จะรู้เอง อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย ธรรมที่มันนอนเนื่องอยู่ในใจอ่ะเจ้าก็อย่าหาไป แต่มันมีอยู่ยังมีธรรมยังมีสิ่งที่นอนเนื่องอยู่ นอนเนื่องอยู่ในใจ มันมีเหมือนลูกออสเล็กๆที่นอนเนื่อง มันแสดงถึงความที่ถ้าถ้าเป็นอย่างขณะนี้ยังจะมีการเกิดอีกในใจมีเหมือนลูกออสเล็กๆที่เป็นลูกออสใสๆเหมือนแก้ว ในใจ อันนี้ธรรมเขาก็มันแสดงถึงความยังมีการเกิดอยู่มีลูกออสมีลูกออสเล็กๆที่จะไปเกิดได้อยู่ งั้น เดี๋ยวอันเนี้ยธรรมเขาก็จะสอนจนกระทั่งสิ้นความนอนเนื่องคือไม่มีลูกออส ตัวเล็กๆที่จะไปเกิดอีกเพราะว่าตอนไปเกิดอยู่ในครรภ์น่ะไม่ว่าครรภ์ในครรภ์ของอะไรมันจะเกิดเป็นเหมือนก่อนเป็นหยดเลือดแล้วค่อยๆเป็นเหมือนลูกออสตัวเล็กๆมันแสดงถึงว่ามันยังมีการเกิดอีกยังมีการเกิดได้อีกมันยังไม่สิ้นสุดการเกิด แต่อะไรแล้วที่เป็นเหตุที่ยังหลงอยู่เดี๋ยวก็ ธรรมก็จะสอนเอง นะ
เจ้าค่ะ
แต่ให้รู้ว่ามันมัน
น้อม
อย่าไปค้นหาไป ต้องใจต้องสงบจากความปรุงแต่ง
เจ้าค่ะ น้อมกราบขอบพระคุณองค์หลวงตามากๆเจ้าค่ะ
เออเออ ถ้ายิ่งดิ้นรนยิ่งค้นหาไปว่าอะไรอะไรยังนอนเรื่องนอนเนื่องอันนี้มันกลายเป็นหลงซ้อนหลง หลงซ้อนหลงไป
กราบขอโอกาสองค์หลวงตาเจ้าค่ะกราบขอโอกาส ครูบาแม่ชีทุกท่านแล้วก็กัลยาณมิตรทุกท่านเจ้าค่ะ
เป็นไงอ่ะมีอะไร
หนูไม่รู้ว่ามันบังเอิญหรือเปล่านะเจ้าค่ะที่ส่งการบ้านต่อจากแม่มุ้ยอะค่ะ
เออว่าไง
ที่ว่าเรื่องที่มีธรรมมาสอนนะเจ้าค่ะเหมือนกับเวลาที่ติดขัดอะไรแล้วถามพุทธะอย่างเงี้ยเจ้าค่ะมันจะได้คำตอบแล้วพอหลังจากนั้นน่ะหลวงตาก็จะมาเหมือนขยายคำตอบนั้นให้ให้หนูยิ่งเข้าใจไปแบบเนี้ยทุกครั้งโดยที่มันก็เป็นอะไรที่แปลกมากๆแบบนั้นเจ้าค่ะ
เออก็พุทธธรรมะสังฆะก็เชื่อมโยงถึงกันหมดอ่ะไม่มีการแบ่งแยกพุทธธรรมะหรือจิตบริสุทธิ์ของเรา คือเป็นธรรมชาติเดียวกันไม่แบ่งแยก
แล้วก็ช่วงนี้เจ้าค่ะหลวงตาเหมือนกับ เวลาจะเปิดฟังไฟล์หรืออะไรก็แล้วแต่เหมือนทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันเป็นเรื่องเดียวกันในเรื่องที่ ข้างในมันจะต้องรู้หรือจะต้องเข้าใจแบบนั้นนะเจ้าค่ะ
ก็อย่างนั้นนะ มันถ้าผู้ที่เป็นอย่างเงี้ยอย่างอย่างมุ้ยอย่างเราเนี่ยมันถ้าถ้ามีพุทธธรรมะสังฆะสอนเชื่อมโยงถึงกันหมดเลยไม่มีการแบ่งแยก เราเขาไม่มีแบ่งแยก พระพุทธเจ้าพระอรหันต์กับเราคือเป็นธรรมเดียวกันใจเดียวกัน ใจเดียวกัน
เจ้าค่ะ
อันเนี้ยก็จะธรรมก็จะสอนจนถึงที่สุด
เจ้า
เชื่อมโยงถึงกันหมด อันเนี้ยนอกเหตุเหนือผลโดนบันดาลให้เป็นไปไปเจอนู่นเจอนี่เจอสภาวะอย่างนั้นเจอสภาวะอย่างนี้เจอเจอธรรมชาติ หรือเจอไฟเสียงหรือว่าไปเจอธรรมชาติ อะไรสักอย่างหนึ่งเห็นต้นไม้ตายเช่น ตอนที่เราไปทำครั้งแรกก็เห็นต้นไม้ยืนต้นตายแล้วลูกมันร่วงมาก่อนตายลูกมันร่วงหล่นมาที่โคนต้นลูกมันโตแค่คืบกว่านะแม่มันตายยืนต้นตายทั้งต้นเลย เราแค่นั้นแน่กระแทกใจเราสะดุดกึก ระเบิดออกไปเลยระเบิดโลกธาตุออกไปเลยว่า
เจ้าค่ะ
นับภาษาอะไรกับคนและสัตว์แม้แต่พืชก็ยังไม่เว้นลูกมันโตคืบกว่าแม่มันตายทั้งต้นเลยแม่มันยืนต้นตายทั้งต้นแค่นั้นแน่ ขึ้นลูกหลังไล่ขึ้นลูกแรกขึ้นลูกหลังไล่ขึ้นธรรมชาติจะโหดร้ายนักธรรมชาติจะโหดร้ายนักขึ้นลูกหลังไล่ขึ้นลูกแรก แค่นั้นแน่มันกระแทก ตกตะลึงไปเลย มันเนี่ยคือพอถึงเวลาเดี๋ยวเราก็ต้องไปประสบเจอสิ่งใดหรือว่า ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์พืชหรือว่าอะไรของมันมันก็จะลงที่อนิจจังทุกขังอนัตตาไม่มีอะไรยึดมั่นถือมั่นได้
แล้วก็มีเรื่องหนึ่งเจ้าค่ะหลวงตาที่หนูรู้สึกว่า วันนั้นนะคะไปที่ไปนั่งที่แกลเลอรี่เพราะเรามีความรู้สึกเหมือนข้างในมันเกิดความรู้สึกว่าแบบ เหมือนเราไม่รู้จะ หาที่พึ่งจากที่ไหนแบบนั้นนะเจ้าค่ะพอเข้าไปนั่งที่แกลเลอรี่อ่ะแล้วมันมันสัมผัสได้ถึง พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ ต่อให้ ท่านจะกลับคืนสู่วิมุตติแล้วอ่ะแต่ ทั้งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะก็ไม่เคย ก็ไม่เคยไกลจากใจของเราเลยแบบนั้นนะเจ้าค่ะ
พุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีพุทธคุณธรรมคุณสังคุณพุทธเมตตาธรรมเมตตาสังฆเมตตา ไม่เคยอยู่ห่างจากใจของเราก็เพราะว่าใจของเราไม่ห่างจากพระองค์ไม่ห่างจากท่าน ไม่ห่างจากพุทธธรรมสังฆะไม่ห่างจากพระนิพพาน ใจของเราไม่ห่างจากพระองค์ไม่ห่างจากท่าน ท่านก็เลยไม่ห่างจากเราก็เพราะว่าเราไม่ห่างจากท่านไม่ใช่ท่านไม่ห่างจากเราท่านอยู่กับเรานี่แหละแต่เราห่างจากท่าน
เจ้าค่ะ แบบนั้นเจ้าค่ะ
เออเออเออ เรารู้สึกว่าไอ้ท่านไม่เรา
ก็เลย
หาจากท่านเออเมื่อไรท่านอยู่กับเราตลอดแต่ในใจเรามันเป็นพุทธะเดียวกัน
ท่านไม่เคยห่างจากเราเจ้าค่ะ
ไม่แบ่งแยกกันแต่เราหาจากท่านเราไปเป็นโลกไปเป็นกิเลสก็เลยห่าง
เจ้า เจ้าค่ะเหมือนเหมือนเหมือนมันจะมีอะไรบางอย่างที่ที่หลงไปในขณะจิตนั้นนะคะ
เออมันจะมากั้นนะคืออวิชชาจะมากั้น
ใช่ เจ้าค่ะ
ทำให้เป็นไม่เป็นหนึ่งเดียวกันก็เรียกว่าจิตหนึ่งหรือพุทธะ
อ่าใช่ใช่เจ้าค่ะใช่เจ้าค่ะ
หรือเอโกธโมจะเป็นหนึ่งเดียวกันไม่แบ่งแยกจิตหนึ่งคือจิตเราจิตพุทธเจ้าจิตพระอรหันตสาวกคือจิตหนึ่งเดียวกันคือธรรมที่ไม่ไม่มีอะไรปรากฏหนึ่งเดียวกัน ไม่แบ่งแยกเป็นของใครเหมือนกับ
เจ้าค่ะ
น้ำในขวดเนี่ย น้ำในขวดเนี่ยพอเป็นน้ำบริสุทธิ์แล้วในขวดเนี่ย พอพอขวดแตกเนี่ยขวดที่เป็นอวิชชาเนี่ยหุ้มห่อน้ำที่เป็นอวิชชาไว้เนี่ยมันแตก พอแตกปุ๊บน้ำในขวดเนี่ย น้ำในขวดปุ๊บแต่เจ้าน้ำในขวดพระอรหันต์น้ำในขวดปัจเจกพระเจ้าน้ำในขวดของสรรพสัตว์ทั้งหลายมันคือน้ำเดียวกันเนี่ยแต่เพียงแต่มันต่างกันตอนที่มีขวดมากั้น แต่พอขวดที่เป็นอวิชชามันแตกไปแล้วเนี่ย น้ำในขวดแต่ละขวดเนี่ยมันก็ไปรวมกันในน้ำในธรรมชาติไม่ได้แบ่งแยกหรอกที่จริงก็คือน้ำแม้แต่อยู่ในขวดก็คือน้ำเดียวกันแต่เราเข้าใจเอาเองว่ามันมีขวดมาใส่มาเลยน้ำในขวดเนี่ยเป็นของเราไม่ใช่ของคนอื่น แต่ที่ถ้าเราเปรียบเทียบเป็นน้ำไม่มีเป็นขวดเปล่า มันก็เหมือนกันในความเปล่าเนี่ยเป็นธาตุรู้ที่ไม่ปรากฏอะไรเป็นขวดเปล่า แต่มันถูกหุ้มด้วยขวดเนี่ยด้วยขวดข้างในมันเป็นความว่างเปล่าแต่มันถูกหุ้มด้วยขวดพอถูกหุ้มด้วยขวดเนี่ยใจอ่ะเดิมแท้ซึ่งไม่มีอะไรไม่ไม่มีอะไรปรากฏมันเหมือนกับเป็นความว่างธรรมชาติเนี่ยเป็นความว่างเดียวกันในพุทธเจ้าพระปัจเจกเจ้าอรหันตสาวกในในพุทธชนในสรรพสัตว์ทั้งหลายอ่ะ ก็เป็นความความว่างที่เป็นธาตุรู้ที่ไม่ปรากฏอะไรอยู่ในในขวดเปล่า แต่พอเอาขวดมาหุ้มความว่างไว้นี่ขวดเราอ่ะขวดเปล่านี่เป็นของเราขวดเปล่าของคนนู้นขวดเปล่าของนี้แต่พอไอ้ที่หุ้มเป็นอวิชชาแตกแค่นั้นแน่ ไอ้ไอ้ความว่างเปล่ากับธาตุรู้เนี่ยที่อยู่ในความว่างเนี่ยที่ไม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 ่อาจจะรับรู้ได้แต่อายตนะและและจิตทิพย์กายทิพย์อะไร ที่เป็นรู้ที่เป็นกายทิพย์ที่เป็นจิตทิพย์ที่เป็นฌานไม่อาจจะรู้ได้ก็ไปรวมเป็นหนึ่งเดียวกันอยู่แล้วความจริงตอนที่มีมีตอนที่มีขวดกั้นอยู่มันก็เป็นหนึ่งเดียวกันแต่พอมีขวดมากั้นคืออวิชชาเรารู้สึกว่าเป็นของเรา มันก็เลยเปรียบเทียบว่าน้ำในขวดเนี่ยที่สะอาดบริสุทธิ์เนี่ยพอเป็นน้ำสะอาดบริสุทธิ์มีขวดมากั้นมันก็เลยขวดน้ำนี่เป็นของเราแต่ขวดแตกซะแล้วเนี่ย ขวดของท่านแต่ละแตกขวดคนนั้นก็แตกขวดคนนี้ก็แตกน้ำก็ไหลอาบเอิบไปบน ไปเป็นหนึ่งเดียวกันเนี่ย คุณไปหาได้ไหมว่าไอ้ น้ำมันไหลไปรวมกันแล้วนี่มันเป็นขวดน้ำในขวดใครวะเนี่ยเพราะขวดไม่มีแล้ว แล้วจะแยกได้ไหมว่าน้ำอันนี้มันของใคร มันแยกน้ำไม่ได้แล้วเหมือนแยกธาตุรู้ที่เป็นรวมอยู่กับความว่างของธรรมชาติเนี่ยมันแยกไม่ได้แล้วเป็นของใคร เพราะว่ามันเป็นความว่างเดียวกันแต่พอมันมันจะมีอวิชชามันรู้สึกว่ามันใส่ขวด แล้วก็เลยขวดนี้เป็นของเรา แต่เพราะว่าแต่จริงอ่ะต่อให้มันอยู่ในขวดมันก็เป็นน้ำเดียวกันทั้งทั้ง ทุกคนเนี่ยน้ำอยู่ในขวดเนี่ย มันคือน้ำขวดอยู่ในขวดพุทธเจ้าอยู่ในขวดพระอรหันต์ก็คือน้ำเดียวกันหมดเลย แต่พอ เอาวิชามาหุ้มรู้สึกว่าเป็นขวดของเราคนเดียว ไอ้ธาตุรู้บริสุทธิ์เป็นของเราคนเดียว ธาตุรู้บริสุทธิ์ของเราหรือจิตบริสุทธิ์หรือใจบริสุทธิ์แต่จิตเป็นของเราคนเดียวไม่ได้เป็นของใคร แต่จิตมันคือ หนึ่งเดียวกัน แต่ที่บอกว่า พระพุทธเจ้าพระธรรมพระเยซูท่านห่างเราไม่ได้ห่างเราก็เป็นหนึ่งเดียวกันแต่เราที่เอาวิชามันหุ้มอยู่ทำให้เราห่าง เราไปแบ่งเอาขวดมามาแยกเป็นของเรา
เจ้าค่ะแล้วก็เมื่อวานที่เจอน้องเนตตี้อะค่ะก็เลยได้ได้คุยกันหลังจากที่ที่ที่คุยกับหลวงตาเสร็จแล้วแล้วเนตตี้ก็ถามว่า เอ่อแม่ชีมาบวชอะแม่ชีได้อะไร คือในใจอะมันก็ตอบขึ้นมาเลยว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้อะไรเลยเจ้าค่ะแต่แค่ว่า จากตอนแรกที่มันเข้าใจผิด ตอนนี้มันก็ ก็แค่เข้าใจถูกขึ้นมาแค่นั้นเองเจ้าค่ะหลวงตา
ก็แค่นั้นเนี่ยแต่เราเรารู้สึกว่า ก่อนบวชกับหลังบวชจนถึงบัดนี้เราว่าสิ่งที่หายไปคือความทุกข์ ความทุกข์และความกังวลน่ะ เราหายไปหมดสิ้น นี่แน่คือสิ่งที่ประเสริฐสุด เราไม่ได้ได้อะไรมา แต่เรารู้สึกว่าความทุกข์ใจที่เราเคยมีความกังวลใจที่เราเคยมีมันหายไป เพราะตอนเราเป็นฆราวาสเนี่ย ถึงแม้แต่เราเป็นผู้สอนธรรมปฏิบัติธรรม แต่เราก็ยังมีความความทุกข์ใจมีความกังวลใจอยู่ลึกๆว่าอะไรเดี๋ยวเขาก็จะต้องมา ทวงว่างานเสร็จหรือยังงานเสร็จหรือยังตึงยังงานคดีเราเสร็จยังเขียนยังได้โควตายังทุกวันทุกวันเราก็ต้องสอนคนก็ต้องเยอะด้วยแล้วงานเราก็ยุ่งด้วยเขาก็จะต้องมาทวงงานเราว่า เราเสร็จยังโควต้าเราได้ยังเนี่ยคำภาษาเรายังเขียนไม่ทันอะไรเนี่ยยังขาดเท่านั้นเรื่องเลยโอ้ยก็เขียนกันไปเลยร้อยเรื่องเราเขียนเป็นหลักสิบ เนี่ย เขาเจ้าหน้าที่เขาก็มาทวงเราอยู่เลยว่าอาจารย์อาจารย์ขออาจารย์ยังไม่ได้นะยังไม่ได้แล้วมันทวงทุกวันมันก็ไอ ในใจลึกๆมันก็ มันตื่นนอนมาตอนเช้ามันมีความกังวลแอบแฝงอยู่ลึกๆว่างานเรายังไม่เสร็จงานยังไม่เสร็จงานงานยังไม่เสร็จเนี่ยคนอื่นเขามันกลับไปก็ไปนอนไก่นะผาเขียนงานทั้งวันทั้งคืนตื่นมาตีเท่าไหร่เขาก็ลุกมารีบไปเขียนต่ออะไรเงี้ยคือเขาคิดแต่เรื่องงานคือมัน พอมันปิ้งไอเดียว่าจะตัดสินยังไงอ่ะถึงตีไหนก็ต้องลุกมาเขียนเลยรีบเขียนแล้วลืม มันเกิดในชีวิตเลยมีแต่ แทบไม่ได้หลับเลยทั้งวันทั้งคืนพวกที่พวกนี้มันเหมือนกับมันฝันเลยฝันก็ยังเป็นคดีเลย อย่างเงี้ยแล้วก็ต้องตื่นมาเขียนกลางดึกอย่างเงี้ยสุดท้ายก็เราบอกว่าเฮ้ยโอ้โหมันไม่ใช่มาคุยว่าอวดว่า เนี่ยทำไปตั้ง ล่วงหน้าเกินไปเป็นร้อยๆเรื่องแล้วเนี่ยโอ้โหเราจะเป็นแค่หลักสิบไว้เพื่อนทำกันไปเป็นร้อยๆเรื่องเราก็เออเราก็เฮ้ยอย่าขยันมากสิมันเขาไม่ได้ต้องทำมากขนาดนั้น มันทำมันก็ทำกันจนกระทั่งแบบว่ามันเป็นคือนอนก็แทบจะฝันอยู่ในรถก็ ก็คิดถึงแต่เรื่องคดีเรื่องเรื่องว่ามันจะลงยังไงจะตัดสินยังไงคือทั้งชีวิตอะทั้งวันทั้งคืนไปแต่เนี่ยสุดท้ายบายพาสหัวใจกันไปแถวมะเร็งกินตาย อายุยังไม่มากกลายเป็นแถวหมดบายพาสสองสามเส้น แล้วสุดท้ายอ่ะไอ้ที่ทำมาเนี่ยล่วงหน้ามาเป็นร้อยๆ พอถึงเวลาทำงานไม่ได้ แย่เลยหมดสภาพอยู่เนี่ยเนี่ย รุ่นเราตายไปต้องไม่รู้กี่คนเลยเนี่ย เพราะฉะนั้น มัน เครียด เครียด
เจ้าค่ะ
เออ
พ่อหลวง
มันเครียดโดยไม่รู้ตัวนะ มันเครียดเพราะว่าอะไรโอ้โหมันมีแต่งาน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 แล้วเราก็สอนด้วย ลูกศิษย์ก็เต็มไปหมดเลยอจะถามอ่ะคนเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีว่างนะหนึ่งคนหนึ่งคำถามหนึ่งคำตอบหนึ่งคนหนึ่งคำถามหนึ่งคำตอบไปไปไปเลขาเราอะ มารับรับโทรศัพท์ว่าต้องมาตามเวลานี้เป๊ะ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 เหมือนไปหาหมอเลยเกินเวลานี้ไม่ได้นะถ้าเกินไปต่อคิวข้างหลัง แล้วหนึ่งคำถามได้หนึ่งคำถามหนึ่งคำตอบไปหนึ่งคำถามหนึ่งคำตอบไปเพราะคนมารอคิวยาวมากเลย
พอหลวงตาพูดพูดเรื่องที่ว่าความทุกข์มันหายไปก็จริงอย่างที่หลวงตาบอกเจ้าค่ะเพราะว่า
เออเราเลยเราเลย พอถึงเวลาเนี้ย เรารู้สึกว่าความทุกข์ความกังวลใจเรามันหายไป เมื่อก่อนนี้เราเป็นผู้สอนธรรมเราไม่ไม่ได้ทุกข์อะไร ไม่ได้ไม่ได้ทุกข์อะไรเกี่ยวเรื่องโลกโลกไป แต่มันมีแอบแฝงเรื่องความทุกข์เรื่องทำงานไม่ทันมั่งเรื่องเรื่อง อะไรเนี่ยรับความรับผิดชอบอะพูดง่ายๆจะต้องรับผิดชอบต่อครอบครัวรับผิดชอบต่อเนี่ยนะมันมีความทุกข์แอบแฝงเครียดอยู่ โดยที่เราไม่เราก็ มองเห็นอยู่ แต่พอเดี๋ยวนี้มัน มันหมดแล้วเราออกมามันมันเลยหมดเลยเราเราออกจากงาน ความเครียดเรื่องงานความกังวลเรื่องงานเรื่องโควต้าที่ก็จะมาถามเรามาทวงเราก็หมดสิ้นไป
เจ้าค่ะหลวงตา
แล้วก็ ความเครียด เรื่องครอบครัวอะไรเราก็หมดสิ้นเราเราก็ไม่ได้คิดถึงอีกเลย
หลวงตาเจ้าค่ะหนูมีความรู้สึกเหมือนกับว่าคือ ก่อนหน้านี้ตอนยังไม่ได้มาเป็นแม่ชีอ่ะเราก็ไม่ได้เหนื่อยไม่ได้เหนื่อยขนาดเนี้ยค่ะแต่พอเป็นแม่ชีอ่ะมันมันเหนื่อยแต่มันเหนื่อยแค่กายมันทำงานเสร็จคือมันก็คือจบมันก็จบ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 ไป แต่ในทางกลับกันอย่างที่หลวงตาบอกอ่ะความทุกข์ความกังวลในใจอ่ะมัน มันก็หายไปหายไปหายไป
แล้วว่า เราว่าแค่นี้มันก็ประเสริฐสูงสุดแล้วไม่มีอะไรประเสริฐสูงสุดกว่านี้แล้ว คือ มันขอแค่ความทุกข์ความกังวลใจหายไปแค่นั้นนะเราว่าไม่มีอะไรสุขเท่าแล้ว ความกังวลใจเป็นทุกข์ในโลกนี่ไง ความกังวลใจเป็นทุกข์ในโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยความทุกข์ความกังวลใจความเครียดมันหายไปแค่นั้นเนี่ย ความทุกข์ในโลกมันก็หายไปอันนี้มันประเสริฐสูงสุดแล้วไม่มีอะไรเท่าแล้วเราว่า ไม่มีอะไรเท่าแล้ว คุณมีเงินมากมายดูสิ เศรษฐีอันดับ ของโลกของต่างๆกูไปถามที่แต่ละคน <laughs> เป็นไง เศรษฐีอันดับต้นๆของโลกเรียงกันมาทุกคนไปเราไปถามดูเป็นไงบ้างโอ้ย เศรษฐีมหาเศรษฐีจะเอาปืนยิงตัวเองตายเราเคยช่วยเหลือมาก็มี เนี่ย จะเอาปืนยิงตัวเองตายทั้งผัวทั้งเมียเราเราช่วยเหลือเราพูดไม่กี่คำหัวเราะ แล้วก็โทรศัพท์มาขอบคุณเราครั้งเดียวเราไม่เคยเจออีกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ประเสริฐสุดแน่ที่ท่านมาบวชกันเนี่ย คือความทุกข์ความเครียดมันหายไปที่ท่านกล่าวว่าธรรมของพระอริยเจ้าทั้งหลายคือ ความสิ้นกังวลความไม่ยึดมั่นถือมั่น นี่คือเป็นธรรมของพระอริยเจ้าทั้งหลายแค่นี้
เจ้าค่ะ
ความสิ้นกังวลก็สิ้นทุกข์ ความไม่ยึดมั่นถือมั่นก็ไม่มีผู้ทุกข์ แค่นี้เองถ้าอยู่กับความสิ้นกังวล สิ้นความยึดมั่นถือมั่นมันก็สิ้นทุกข์สิ้นกังวล ความกังวลเนี่ยเป็นทุกข์ในโลก ความกังวลทุกข์ในโลก แต่นี้พอไม่มีความกังวลไม่มีความยึดมั่นถือมั่นอะไร ก็ไม่มีเราสบายมากเลย มันไอ้ความกังวลอะไรอยู่ในใจมันมีอะไรลึกๆแอบแฝงมันทุกข์ทั้งนั้นแน่ ทุกข์ พอมามาบวชแต่แล้วมันหมดภาระทางโลกไปหมดเลย ที่ว่าโลกธรรมแปดมันหมดภาระไปหมด เราไม่ ไม่รับเงินทอง ไม่ยุ่งเกี่ยวครอบครัวไม่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับทรัพย์สินอะไรเราไม่มีทรัพย์สินอะไรเลย แม้แต่กระผีกเดียวทรัพย์สินเงินทองเราก็ไม่มีเป็นของสงฆ์หมด เรา สบายใจมากเลย มาไม่เหลืออะไรเลยไม่มีอะไรเราไม่มีอะไรสักอย่างนึง ที่ดินของเราก็ไม่มีวัดเราก็ไม่มี เงินทองเราก็ไม่มีของสงฆ์หมด เราไม่มีอะไรเลยทุกอย่างเป็นของสงฆ์หมด เราตายแล้วก็สงฆ์ก็ใช้ต่อไป เพราะฉะนั้น เราไม่มีอะไรยึดไว้ แล้วเราก็เลยไม่กังวลถ้ามีความยึดสิ่งใดไว้ก็ย่อมกังวลกับสิ่งนั้น มีความทุกข์กับสิ่งนั้นไม่มีอะไรยึดไว้ไม่มีอะไรคาดหมายอยากได้อยากเอาอยากเป็นมันก็ไม่มี ไม่มีความยึดใด คุณยึดนี่ไม่ใช่ว่ายึดในอดีตด้วยนะยึดเรายึดในปัจจุบันแล้วก็คาดหมายจะไปเอาในอนาคตคือนิพพาน ล้วนแต่ทำให้เกิดความทุกข์ความกังวลไม่สิ้นความทุกข์ความกังวล แต่เราไม่มี เราไม่มีอย่างนั้น มีแต่ปัจจุบันที่ ไม่มีอดีตไม่มีอนาคตในปัจจุบันก็ไม่ยึดอะไร ความทุกข์ความกังวลก็ไม่มีก็สบายใจ อย่างเดียวสบายใจไม่ใช่ไปจับอารมณ์สบาย คือมันสบายใจเพราะมันไม่มีไม่มีความทุกข์ความกังวลไม่เหมือนสมัยที่เราเป็นฆราวาส และไม่เหมือนตอนที่เราออกมาบวชใหม่ๆยังมีความทุกข์ความกังวลมีอะไร เราสอนพวกท่านก็ยังมีห่วงใยพวกท่านอะไร แต่หลังๆนี้เราก็ ค่อยๆทำใจได้ เราทำใจกับพวกท่านได้ ทำใจกับพวกท่านได้ ดูดูด่าๆว่าว่าอะไรก็ทำใจได้ เออแล้วกังวลกับพวกท่านเพราะว่าเราตายไปแล้วพวกท่านก็ต้องอยู่ได้ เราก็หมดห่วงหมดกังวลเพราะว่า เราก็สอนเต็มที่แล้ว เราตายไปแล้วพวกท่านก็อยู่ได้ เนี่ยที่บอกว่ามาบวชทำไมที่เพื่อนเขาถามเนี่ยก็เนี่ย คืออะไรแล้วได้อะไรไม่ได้เลยแล้วความทุกข์ ความเครียดกังวลมันหายไปแค่นั้นน่ะมันหมดสิ้นไปแค่นี้ประเสริฐสูงสุดแล้ว พระเจ้าทั้งหลายท่านอยู่กับธรรมที่สิ้นยึดสิ้นกังวลสิ้นกังวลสิ้นยึด ถ้ามีอะไรสิ่งใดยึดไว้นิดเดียว หรือมีเพียงหมายไว้อนาคตจะไปเอานิพพานในอนาคต วิญญาณก็จะมีที่ไป มีที่มาเกิดและมีที่ตั้งอยู่ แต่ถ้าไม่มีที่ยึดที่หมายอะไรไว้สักอย่างเดียว วิญญาณก็ไม่มีที่อยู่ไม่มีที่ตั้งไม่มีที่ไปไม่ต้องมาหาเกิดดับไปเหมือนเปลวไฟสิ้นเชื้อเนี่ยหลวงปู่ดูลย์อตุโลแม่อาจารย์ท่าน พูดคำนี้สุดท้ายก็ยิ้มแล้วก็ดับไป
ขอบพระคุณเจ้าค่ะหลวงตา
สาธุ